สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คณิตครูพี่เอื้องค่ะ สถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอทันตะวิศวะ และคณะสายวิทย์ค่ะ สำหรับวันนี้โจทย์ตรีโกณ โจทย์สั้นๆเลยแค่นี้เลยนะคะ ไม่มีประโยคอะไรเลยถามว่าเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากที่นักเรียนมองโจทย์แล้วนักเรียนคิดว่าไงคะ มองโจทย์แล้วเป็นไง นักเรียนลองสังเกตดูว่าเนี่ย1นะคะมันคือ1บวกกับ cos ของพายส่วน2นะคะแล้วก็บวกกับเจ้าตัวเนี้ยวงเล็บเนี้ยนะคะทั้งวงเล็บเนี้ยเป็นก้อนก้อนหนึ่ง arc cos 4ส่วน5ลบ arc tan 4ส่วน3เนี่ย มันก็คือมุมมุมหนึ่งถูกต้องไหมมันคือมุมมุมหนึ่งสมมุติว่าครูให้ตัวเนี้ยเป็นเซตา แสดงว่าถ้าในโจทย์เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนรวบได้ว่าเฮ้ยมันก็คือ1บวกกับ cos ของ พายส่วน2บวกเซตาถูกต้องปะ ซึ่ง cos พายส่วน2บวกเซตาค่ะมันยุบมุมได้ถูกไหมนักเรียน ยุบมุมยังไงจำได้ไหม พายส่วน2คือแกนดิ่งจากตรงนี้นะคะถ้ายุบจากแกนดิ่งเนี่ยจะต้องเปลี่ยนจาก cos เป็นไซน์นะเปลี่ยนเป็นโคฟังชันจำได้ไหมพายส่วน2อยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราบวกไปเซตาบวกไปปุ๊บไปตก quadrant ที่2จริงไหม quadrant ที่2เนี่ยค่า cos บวกลบดูตามฟังก์ชันเดิมนะค่า cos เป็นลบนะคะใน quadrant ที่2ฉะนั้นเนี่ยมันจะได้ออกมา ตัวเนี้ยกลายเป็นอะไรกลายเป็นลบนะคะลบก่อนแล้วก็อะไรจาก cos เนี่ยเนื่องจากว่าเรายุบจากแกนดิ่งต้องเปลี่ยนเป็นโคฟังก์ชันซึ่งก็คือไซน์นะคะลบของไซน์พอเรายุบแล้วก็เหลือแค่เซตานะคะจาก cos พายส่วน2บวกเซตาเนี่ยยุบแล้วกลายเป็นลบไซน์เซตา โอเคไหมคะถ้าเกิดว่าใครไม่มีพื้นฐานตรงนี้เนี่ยนักเรียนใช้ ผลบวกตามปกติได้เลยนะมองเป็น cos a บวก b ก็เป็น cos cos sin sin ได้เลยนะคะ ได้ค่าเท่ากันตรงนี้เป็นลบไซน์เซตาเหมือนกัน นะคะ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะมันก็คือ1นะคะลบไซน์เซตา1บวกกับลบไซน์เซตาก็คือ1ลบไซน์เซตาเนาะ อันนี้คือโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามหานะคะทีนี้เรามาดูกันเลย เราก็แทนค่าเซตากลับเข้าไปด้วยตัวนี้นะเดี๋ยวเราต้องการมาหาละใส่1ลบไซน์เซตาเป็นเท่าไหร่นะคะเซตาเราก็แทนกลับเข้าไปด้วยตัวนี้นะคะก็กลายเป็น1ลบกับไซน์ของ นี่เลยไซน์ของ arc cos 4ส่วน5นะคะ ไซน์ของ arc cos 4ส่วน5ลบกับ arc tan 4ส่วน3นะคะ arc tan 4ส่วน3นะคะต้องการหาตัวนี้นะคะ ต่อนะ ในเรื่องของ arc ข้อนี้มาในเรื่องของ arc เราก็มาวาดรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมเพื่อที่จะหาว่าเจ้าตัวนี้มีค่า ไซน์ของเจ้าตัวนี้นะคะไซน์ของเจ้าตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนมองเป็นเนี่ย มันคือมุมใช่ไหม arc cos 4ส่วน5คือมุมมุมหนึ่ง arc tan 4ส่วน3ก็คือมุมมุมหนึ่ง มองว่ามันเป็นมุม A ก็ได้ ปากกาไม่ออกมุม A ลบมุม B นะคะ arc cos 4ส่วน5เป็นมุม A arc tan 4ส่วน3เป็น B มันก็คือ1ลบ sin A ลบ B ซึ่งมันก็เข้ากับสูตรใช่ไหม sin A ลบ B ก็คืออะไร sin cos cos sin sin A cos B sin cos นะคะแล้วก็ cos sin ก็คือ cos A sin B เดี๋ยวครูขอใส่วงเล็บก่อนนะเพราะว่าข้างหน้าติดเครื่องหมายลบจะได้ไม่สับสนนะคะ sin cos cos sin sin A ลบ B นะคะได้เป็น sin cos cos sin เครื่องหมายเป็นไงคะ อันนี้ลบอันนี้ก็ลบเหมือนเดิมนะคะ ถ้านี้บวกนี้ก็บวกนะคะทีนี้เราก็มาดูว่า sin A ก็คือตัวนี้นะคะ จะเป็นเท่าไหร่เราก็มาวาดรูปปึ๊บปึ๊บ cos 4ส่วน5อันนี้คือมุม A ใช่ไหม arc cos 4ส่วน5ก็คือมุม A เนี่ยทำให้ค่า cos เป็น4ส่วน5 4ส่วน5 cos คือชิดฉากนะคะชิดฉากเป็น4ส่วน5แล้วก็มุม B เนี่ยทำให้ค่า tan เป็น4ส่วน3นะคะมุม B เนี่ยทำให้ค่า tan เป็น4ส่วน3นะคะนี่ก็มุม B tan ก็คือข้ามชิดนะคะข้ามชิด นี่ก็เป็น5เอ้ยจริงๆมันก็รูปเดียวกันเนาะไม่เป็นไรนะคะ เราก็ได้ตัวนี้ เอาไว้เพื่อที่จะมาใส่ค่าตรงนี้นะคะเราก็มาเป็น1ลบกับ sin A sin A คืออะไรเติมเลขให้ครบเติม3นะคะ อันนี้คือ5นี่มาจากการเติมนะsin A ก็คือ3ส่วน5ถูกไหม3ส่วน5นะคะ cos B ก็คืออะไร3ส่วน5นะคะ ลบกับ cos A ก็คือ4ส่วน5 sin B ก็คือ4ส่วน5กลายเป็นเท่ากับเท่าไหร่คะ1ลบกับ339ส่วน25นะคะ ลบด้วย4 4 16ส่วน25 9ลบ16ได้ลบ7นะคะ1ลบกับลบ7ส่วน25มันจะคือ1บวกกับ7ส่วน25ใช่ไหม7ส่วน25เนี่ยก็คือ7 4 28ส่วน100 1บวกกับ28ส่วน100ก็คือ 1.28 นั่นเอง ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์กันมาเลย
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.